สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่อ่า ที่ไหนนะคะ คุณลุงทิวา
ไม่รู้เหมือนกัน น้ำตกโตนย่าป้อง
เออตก
อะไรนะ โตนย่าปลอง โตนย่าป้องจังหวัด สงขลา
สงขลา ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Walk Trip Travel to Malaysia นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ หาดใหญ่ น้ำตกตาลตะโนด ตกอะไรตะโนด สักอย่างไม่รู้นะคะ ไม่ใช่เจ้าถิ่นนู้นสองคนนู้นทำทำไมไม่โฟกัส นู้นสองคนนู้นกำลังเล่นน้ำกันอย่างมีความสุข เออกำลังเป็นนางเงือกกลายร่าง แล้วก็มีอีกคนนึงนะคะ ไม่รู้ว่าเห็นไหมแต่ว่าน่าจะอยู่ตรงไหนสักสักมุมอ่ะเห็นเห็นหัวไหมคะทุกคน ตรงไหนสักมุมโอเค เราไม่ว่ากัน เราจะมากล้องหน้าเรานะคะ โอ้ชัดดีเนาะ หรือเราควรไปซื้อ iPhone สิบสาม ใช้ น้ำใสมากเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศน้ำกันนะคะ อู้
เนี่ย ตรงเนี้ยขยงอยู่
ดูแต่ละคนเล่นน้ำกัน เราก็จะทำ
มึงก็ไปเยี่ยวตรงนู้นทางน้ำไหล
วอล์กสั้นๆ โดยที่แบบว่า
ทางน้ำไหลมึงกลับแม่แม่ไม่ว่าหรอก
โอ้ต้องต้องออกแดดว่ะหน้าถึงจะใส ถึงแม้ว่า ไอ้ไก่หน้าไบรท์มาก อู้ หน้ากูก็ drop มาก
ต้องขึ้นนะแบบว่าคนสวยอ่ะใครเห็นปะ
ไหนไหนสะบัดผมด้วย feel แอเรียล ดูนะมึงดูนะน้องไก่จะสะบัดผมทุกคน
โอเคโอเคไม่ได้ว่ะว่าจะตีเดี๋ยวกูไปขอซ้อมไปเยี่ยวก่อน
A few moments later.
วันนี้เราก็จะเป็นทริปเล่นๆ ก่อนที่เราจะไปมาเลกัน ก็อาสภาพอาจจะมอมนิดนึง เพราะนี่คือหน้าสดกล้องสด แต่ว่าแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกคนไปมาเลทุกคนจะได้เห็นเราสะพรึงกว่านี้ค่ะ ไปมาเลทุกคนจะได้เห็นเราสะพรึงกว่านี้ค่ะ
ไม่มันคือมันมันคือป่ามังกร
เราจะมาเซลฟี่
มังกรเป็นป่า
เพื่อนเพื่อน
ทำไมกูพูดเหนื่อยเรื่องไหนได้ สวัสดีจ้า
พี่ว่า เจ้าถิ่นว่าไงบ้าง
โอ้โหดำปี้เลยนะ
เจ้าถิ่นว่าไงบ้างฟิล์มเจ้าถิ่นว่าไงบ้าง
ว่าไงอะ
รู้สึกความรู้สึกพาเพื่อนมาบรรยากาศแบบนี้เพื่อนรู้สึกไงบ้าง
เหมือนสุพรรณบ้านฉันอะ อารมณ์คล้ายกันค่ะที่นา
แต่บ้านเขามีทะเล
บ้านบ้านเขามีเลบ้านบ้านฉันก็มี
อยู่ซีไหม
ทะเลน้ำจืด ได้เหมือนกัน
ที่นี่ทะเลอะไร ที่นี่ทะเลอะไร
ทะเล
ก็มีชีวิต
ทะเล
ก็มีหัวใจ
อ่าวไทย
คิดนานขนาดนั้นเลยเหรอ
ลืมแล้วสมองไม่ค่อยทำ
อันนี้บ้านใคร
สีเขียวใช่ไหม
ไอ้มุกมันยังรู้เลย
บ้านในมุ้งไง แต่งตัวอยู่บ้านของกูอีก
เนี่ย ถัดไปนี่ก็ฟิวเจอร์แล้ว
อืม
ออกไปไปรังสิต
ไปไอคอน
ที่สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ออกไปคอย
อันนี้เจ้าถิ่น
อันนี้คอยอยู่
เอ้ยอันนี้เจ้าถิ่น
แม่น้ำเจ้าพระยา
นู่นโรงเรียนกูอยู่นู่น
ตัดฝั่ง
มึงดูนะโรงเรียนกูอยู่นู่น
มันบอกว่าอันนี้ อันนั้นทะเลอันนั้นแม่น้ำเจ้าพระยา
เดี๋ยวนะ
ไหน
ฝั่งสนามบิน
ไอคอนอยู่ไหน
นู่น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 
เออไอคอนอยู่นู่น
เห็นที่ไฟลิบๆเป็นไหม
เออไอคอน
หน้าโรงเรียนกู